จนถึงวันนี้ครับตำรวจยังไม่แจ้งข้อกล่าวหากับบริษัทเอกชนหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีเครนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงถล่มทับรถไฟจนมีผู้เสียชีวิตนะครับขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาครับบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนครับ ใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงนะครับสำหรับการประชุมร่วมของทีมพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับในคดีเครนถล่ม จนมีผู้เสียชีวิต สามสิบ คนบาดเจ็บ เจ็ดสิบ คนนะครับวันนี้เป็นการหารือถึงการแจ้งข้อกล่าวหากับบริษัทเอกชนครับ หลังการประชุมครับพลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาบอกว่าขณะนี้มีการสืบพยานไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ปากนะครับส่วนใหญ่เป็นพยานฝั่งผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตครับต่อจากนี้ก็จะเป็นการสอบผู้เกี่ยวข้องกับฝั่งบริษัทรวมถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในวันเกิดเหตุนะครับซึ่งมีการสอบปากคำเบื้องต้นไปแล้วแต่การสอบสวนยังพบความเกี่ยวโยงในอีกหลายเรื่องจึงมีความจำเป็นครับต้องสอบสวนเพิ่มเติมรวมถึงเตรียมทำหนังสือเชิญวิศวกรที่เชี่ยวชาญมาร่วมในการสอบสวนด้วยขณะเดียวกันครับยังอ้างถึงกระบวนการสอบสวนนะครับที่อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานที่ต้องครบถ้วนรอบคอบซึ่งการแจ้งข้อกล่าวหาบริษัทเอกชนหรือผู้เกี่ยวข้องต้องดูว่าพยานหลักฐานจะไปถึงใครบ้างซึ่งคงต้องใช้เวลาอีกสักพักครับ
จากวันนั้นวันที่เกิดเหตุถึงวันนี้ก็สอบพยานไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยปากนะครับซึ่งก็จะเร่งสอบสวนต่อไปนะครับการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับต้องให้มันครบถ้วนรอบคอบที่สุดนะครับแล้วก็ในส่วนการแจ้งข้อกล่าวหานะครับก็ ดู พยานหลักฐานที่ได้มานะครับว่าจะไปถึงใครบ้างนะครับก็คงต้อง ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ
ส่วนการเปิดเดินขบวนรถไฟโดยสารขบวนที่ สองสี่สาม ต้นทางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางที่สุรินทร์ยังไม่สามารถเปิดให้เดินรถได้นะครับต้องรอการรับรองความปลอดภัยจากบริษัทเอกชนก่อนครับแม้ว่าวิศวกรสามารถนำชิ้นส่วนเครนที่พังเสียหายซึ่งติดอยู่ด้านบนนะครับเอาลงมาได้ทั้งหมดแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับ